สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับราคายางพาราประจำวันที่ 22 ธันวาคม 2566 นั่นเองค่ะ ซึ่งมาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 22 ธันวาคม 2566 ก็คือวันนี้นะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ 54 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นการประกาศราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ 22 ธันวาคม 2566 เริ่มกันที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลาง 52 บาท 39 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน 56 บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคากลาง 43 บาท 99 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะสำหรับข้อมูลนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพารา จังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ ที่มีข้อมูลดีๆ มาแจ้งให้ทราบค่ะสำหรับยางท้องถิ่นเช่นเคยสามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะสำหรับที่ไหนยางชนิดไหนบ้างราคาเท่าไหร่ค่ะ